อ่ะกดรีโหมดให้พี่น้องมึงได้
ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนสเต็ปสีมันสิ
นี่เห็นไหมครับ
ยิ่งเลยกันไฟยิ่ง
นี่คือไฟยิ่งนะครับไฟ auto จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเลย
ออโต้เลยนะพอดี
นี่ครับ ไอ้ตัวนี้นี่เฮาต้องติดเฮ็ดอหย่างนายตัวนี้คือตัวอย่างเฮาซื้อมาใส่ต่างหากบ่
แม่นเป็นล่างทาน
ตัวนี้เป็นร่างทานเนาะแบบตัวชาร์จแบตเนาะ
ชาร์จในตัว
ครับตัวนี้ก็ต้องซื้อมาต่างหากนะครับส่วนไฟตัวนี้นี่ก็จะมาอีกต่างหากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาติดไฟให้พี่น้องชาวว่าวได้รับชมกันนะครับ เนี่ย ติดใส่ว่าวก้านลาน2เมตร50 เซน ไฟที่ใช้นะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้ออะไรพี่ตั้ม
ไฟ
K38 F10M
จำไว้
Remote นะครับตัวนี้นะครับรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ขอบคุณพี่ตั้มนะครับที่ซื้อไฟมาฝากครับนี่ครับ
โอ้
พี่ตั้มฉัตรสุวรรณค้าไม้นะครับนี่
แบ่งปันนะครับมิตรภาพ
เดี๋ยวผมจะแกะออกมามันจะเป็นรูปประมาณนี้นะครับตัวนี้ยาวเท่าไหร่พี่ตั้ม
10 เมตรครับ10 เมตร
ตัวนี้10 เมตรนะครับมันต้องติดว่า2เมตร50นะครับความยาว10 เมตรนะครับ
เมตรพอดี2 เมตร
แล้วเราก็จะมีรีโมทนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับรีโมทก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือข้างบนคือบวกลบตัวนี้นะครับตัวนี้คือปรับเสียงนะครับถ้าอยากให้ไฟมันชัดก็คือปรับตรงนี้ให้มันเข้มนะครับ on นี่คืออะไรพี่ปิดเนาะ
เนี่ย
on นี่คือปิด off คือเปิดนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่มสีนะครับเพิ่มสีให้เข้มนะครับเพิ่มสีให้เข้ม เอ้ยไม่ใช่ครับตัวนี้มันเป็น step ไฟนะครับ step ไฟถ้าเราอยากจะ ให้ระบบมัน run ไป100ประมาณเกือบ100 step เนาะพี่ตั้มเนาะ ให้กด auto นะครับ auto นี้คือจะเปลี่ยน step ไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้คืออะไรพี่ตั้ม
ตัวไหน
ตัวนี้พี่
ตัวนี้เป็นไฟวิ่ง
ตัวนี้เป็นไฟวิ่งนะครับไฟวิ่ง
ไฟยิงวิ่งมันเป็น
ยิงวิ่งนะมันจะมีหลาย step นะครับให้กดเลือกใช่เลยนะครับ4ช่องนี้กดเลือกนะครับ M บวก M ลบคืออะไรพี่ตั้ม
M บวก M ลบ
นี่
M บวก M ลบกับเป็นพวกสเต็ปมันล่ะ
เป็นพวก step เนาะไอตัวนี้แหละ1 2 3 4ข้างล่างล่ะ
1 2 3 4น่ะมันจะเป็นตามจังหวะเพลงตัว
อ๋อตัวนี้1 2 3 4มันจะเป็นตามจังหวะเพลงนะครับแต่ผม อยากให้พี่น้องชาวว่าวได้กดกันนะครับเอาเล่นง่ายๆคือเล่น auto เนาะ auto คือจะ run จะเปลี่ยนไป100 step ก็ไม่รู้ว่าถึง100ไหมก็ประมาณ50เนาะพี่ตั้มเนาะ50ถ้าพูด100มันก็จะเวอร์เกินไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเราเริ่มแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะติดด้วยกาวยางนะครับแล้วก็จะเอาเชือกมาติดแนบไว้นะครับ ล้อมๆนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่เฮาต้องติดเฮ็ดอิหยังนายตัวนี้คือตัวหยังเฮาซื้อมาใส่ต่างหากบ่
แม่นเป็นล่างทาน
ตัวนี้เป็นรางถ่านเนาะแบบตัวชาร์จแบตเนาะ
แม่น ชาร์จในตัว
ครับตัวนี้ก็ต้องซื้อมาต่างหากนะครับส่วนไฟตัวนี้นี่ก็จะมาอีกต่างหากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
แถมมา
นี่ครับก็คือตัวรางถ่านมันจะเสียบเข้านี่ครับพี่น้องเห็นบ่ปึ๊บเป็น
เป็น USB
USB เห็นบ่
แบบมันมีหูชาร์จข้างล่าง
อ่ะ เสียบเข้านี้นะครับขอบอกเล่าก็ให้ผสมกันได้ครับเสียบปุ๊บมันก็สิติดปั๊บเห็นบ่พี่น้อง
แม่น
ประมาณนี้นะครับเฮาก็ค่อยๆไล่สายมานะครับให้ไล่ไปฝั่งเดียวนะครับบ่แม่นไล่ไปสองเส้นหนึ่งให้ไล่
แม่นข้างเดียว
ไปฝั่งเดียวไล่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 สุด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 ออกมาจังซี่เด้อครับพี่น้องนี่พอเห็นภาพบ่ก็มาจอดตรงนี้ครับอ่ะ ผมจะบอกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับในการติดไฟนะครับหนึ่งสวยนะครับ แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งนะครับในการติดไฟอย่าติดตึงเนาะพี่ตั้มเนาะ อย่าติดตึงเด็ดขาดนะครับให้ติดให้มันหย่อนๆจังหน่อยนะครับเพราะว่าบางเทื่อว่าเฮามาลงกระแทกหรือว่าเฮามันขึ้นปีกมันแอนเนาะพี่เนาะ ครับมันสิบ่เฮ็ดให้สายไฟเฮามันดึงมันขาดนะครับประมาณนี้ขาดได้นะครับบอกก่อนนะครับว่าขาดได้นะครับ นี่นะครับการติดไฟนะครับ วิธีการท่ากาวยางนะครับหรือจะมัดก็ได้นะครับถ้าท่ากาวยางให้พลิกมานะครับอย่าเอาตัวนี้ขึ้นมาเด็ดขาดนะครับให้
ถ้าเอายางจะเร็วนะครับแต่จะเพิ่มความแข็งแรงเขาก็ทักเชือกเป็นช่วงก็ได้
นี่ครับ อย่ามาท่าอย่าจะพี่น้องกะ อย่าท่าผิดทางนะครับนี่ครับให้ท่าข้างหลังเด้อนี่ครับมึงไว้ครับเมื่อกี้ผมเกือบลงนะครับ พี่ตั้มเพิ่นกำลังไล่ให้นะครับไฟมันหลายสเต็ปนะครับตัวนี้ออโต้ไปหรือบ่แม่น
บ่ตัวนี้เป็นสีลุง
สีลุงนะครับตัวนี้ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอด จุดสุดท้ายแล้วนะครับแล้วแล้วนะครับพี่น้องบ้านนี้ครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ครับ ติดไฟวาวถ้าผู้ใดอยากได้ไฟวาวก็ทักมาหาผมเด้อเดี๋ยวจะให้พี่ตั้ม ซื้อมาให้ครับนี่ นี่ครับ ปรับเสียงให้เข้มนะครับนี่กดนี้ นี่ครับกดใกล้ๆนี่นะครับอย่ากดไกลหลายเนาะ
ตรงช่วงที่มันหัวมัน
นี่ครับ นี่ครับ นี่อ่ะ
แม่นว่าขึ้นฟ้าล่ะกดรีโมทเปลี่ยนอยู่ลุ่มบ่ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะกดสเต็ปนี้นะครับสเต็ปยิ่งเส้น ใช้แบบใด แบบนี้คือหยังก่อย
เดินสียิ่ง
นี่นะครับผมจะกดตัวนี้เด้อ ตัวรูปอันนี้มึงนะครับ เห็นบ่ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตั้มกดให้ครับ นี่ครับ มันต้องกดใกล้ๆนะครับ
โอ้ยบ่เอาอันนี้วะ
เอาหยัง
ตัวร่องทานเขานี่
โอ้ต้องเอาออกบ่
ก็ร่องทาน
เพราะกระย้อนมันบ่ไป อ่ะนี่ครับ
ครับนี่ครับมันจะไล่ไฟมันจะยิ่ง
ตั้งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ไอ้ตั้ม เดี๋ยวสิปิดไฟเนาะแป๊บหนึงเนาะ
ตัวไล่เบียดได้เลยแล้ว
นี่ครับ อ่ะกดรีโหมดให้พี่น้องมึงแหน่ไอ้
นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนสเต็ปสี
เซ่
เริ่มจากตัวแรกครับ
อ่ะตัวแรกเนาะ
ตัวนี้มันจะเป็นโหมดสีต่าง
ตัวใดก็
ตัวแรก ครับ ครับ เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
ครับ ตัวนี้จะเป็น auto ครับต่อไป
auto เนาะตัวนี้ auto นะครับพี่น้อง ก็คือ auto นี่มันมีอยู่50 step เนาะครับถึง100นี่ครับถ้าเป็น
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
auto นะครับนี่กด auto นี่นะครับนี่ auto
แล้วถามว่าถ้าฟักนี่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้
นี่นะครับเบิ่งสักพักนะพี่น้อง ไอ้เพิ่นกะฝ้าวนะครับ นี่ครับเพิ่มสีอีกได้ปะ
เอาอยู่เขาไม่อยาก เหลี่ยงมันสุดเนี่ยสุดแบบนั้น
นี่ครับเดี๋ยวจะเพิ่มสีให้มึงเด้อ
นี่มันเปลี่ยนไปเลยเห็นบ่
นี่เห็นไหมครับพี่น้อง เปลี่ยนแล้วครับนี่ เห็นไหม
เรียนออโต้ละดี
นี่คือระบบ auto นะครับ
จะเปลี่ยนไปเรื่อย
แต่ขึ้นฟ้านี่ จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้
เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อย
นี่ครับ เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมครับพี่น้อง
มันสินี่
นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ
ยิ่งไปเรื่อยไฟยิ่ง
นี่คือไฟยิ่งนะครับไฟ auto จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเลย
ออโต้เลยเราก็เรียน
นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาหาผมนะครับเด้อพี่น้องพ่อมีแบงอยู่ครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปลงช่อง YouTube นะครับวิธีการติดวิธีการเฮ็ดนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับมันบ่ยากนะครับ ครับแต่แนะนำพี่ตั้มถ้าติดถ้าจะเฮ็ดมันงามคือวาวใหญ่แม่นบ่
เนี่ยครับเบานี่
ประมาณจักเมตร2เมตรก็ได้เนาะ
2 เมตรขึ้นไปครับเป็นดี
2เมตรขึ้นไปก็ดีครับ2เมตรขึ้นไปนี่
ตาม 2 บางหน่อยก็ติดได้เยอะแล้วต้องใส่
ก็จะเปลี่ยนมาอีก step นึงแล้วครับบัดนี้
อัดต่ำนึง
นี่ครับมันลั่นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
กดตามจังหวะเพลงเลย
อ่ะ
กดเพลงลูกเพลง
เดี๋ยวจะกดรูปเพลงนะครับตัวสุดท้ายใส่ตัวดี นี่ครับ
สีดำ
เห็นป่ะครับ ก็คือถ้าเราเปิดเพลงนี่มันจะดังตามเพลงเลยแม่นบ่
เนี่ยแต่เสียงสนุกมันก็รับไปตามเสียงสนุก
อ๋อก็คือแบบว่าถ้าสนูโต๊ดดูโต๊ดดูมันก็จะลั่นไปตามเสียงสนูวาวเลยนะครับ นี่ครับ
ตัวเป็นลูกเพลง
โอเคครับตอนนี้เรากลับมา auto คือเก่านะครับกลับมา auto แล้วครับ นี่นะครับรูปร่างหน้าตา โอเคการชาร์จแบตเนาะผมจะบอกสุดท้ายนะครับพี่น้องนี่ครับการชาร์จแบตมันจะมีหูอยู่แถวๆนี่แหละครับนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับหูน้อยๆนี่ครับ ชาร์จแบตลงหูหน่อยๆนะครับ ข้างล่างบ่องแจ็คตัวเสียบตัวใหญ่นะครับกับประมาณนี้ครับ
อีกอย่างหนึ่งพวงทานนี่วัดจากศูนย์กลางลงไปประมาณ5 เส้น
ครับ
มันจะพอดีนะ
การทวงทานนะครับ ก็คือเข้าเอาตำแหน่งไว้ใส่ครับกล้องตัวนี้ครับต้องวัดจากศูนย์กลางศูนย์กลางสมมติ50เนาะหารครึ่งได้ 25 ยับลงไปอีก 5เส้นให้เหลือ30นะครับให้ลงมาฟังนี่
ยับลงไปประมาณ
ครับเครื่องกลางวัดลงมาให้5เส้นนะครับอ่ะพี่น้องอำลาในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ